ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ กล้องนะครับแบรนด์นะครับ MARCH นะครับ เอส สาม คูณยี่สิบแปด ไอ อาร์ นะครับนี่นะครับ ตัวนี้เส้นเล็งจะเป็นแบบ เอส ดี นะครับ วันนี้จะมารีวิวแบบแปลกใหม่หน่อยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับนี่นะครับ มารีวิวกลางทุ่งนานะครับ เพื่อนๆพี่นะครับ นี่ครับดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศก็ฝนกำลังจะตกนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับโอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาส่องของแต่ละระยะให้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ผมจะทำไว้นะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เห็นหลักตรงนั้นไหมครับ ตรงนั้นนะครับ นี่นะครับ ตัวนั้นจะอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นหลักตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่ครับ ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ สามสิบ เมตรนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ จะอยู่ตรงนู้นนะครับนี่นะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากล้องตัวนี้นะครับ กล้อง MARCH ตัวนี้นะครับ จะมองถึงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ อ่านี่นะครับ สำหรับ MARCH ตัวนี้ก็ ของแถมก็ ตามรูปตามสายตาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ คู่มือนะครับ เอกสารการใช้งานนะครับหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็จะได้ผ้าเช็ดเลนอีกหนึ่งผืนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นฐานนะครับ แถมให้อีกหนึ่งก้อนนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีฝากระดกนะครับ แถมให้หัวท้ายนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบปรับในนะครับ ขออภัยนะครับ มือเดียวนะครับ วันนี้นะครับโอเคนะครับ เป็นแบบปรับในนะครับ ขออนุญาตนะครับ โอเคนะครับ วิธีการปรับก็หมุนออกก่อนนะครับเพื่อนๆพี่ นี่นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่นะครับ โอเค บรรยากาศดีมากนะครับ นี่นะครับ ฝนกำลังจะตกเลยนะครับ นี่นะครับ หมุนออกก่อนนะครับ แล้วก็ปรับได้เลยนะครับ นี่นะครับ ปรับได้เลยนะครับ เวลาปรับเสร็จก็ปิดไปเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ของแต่ละระยะนะครับ จะมองเห็นไหมนะครับ นี่นะครับ ของ MARCH นะครับ จะซูมอยู่ที่สามเท่านะครับ นี่นะครับ หน้าเลนส์จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด มิลนะครับ ท่อจะเป็นท่อแบบ สามสิบ มิลนะครับ เป็นท่อใหญ่นะครับ มองง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ เปิดฝากระดกออกแล้วนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ตัวนี้จะมีไฟนะครับสองสีนะครับ เป็นสีแดงกับสีเขียวนะครับ แถมฐานให้อีกหนึ่งก้อนนะครับ นี่นะครับ ปรับได้ห้าระดับนะครับ ไฟนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อ่าระยะแรกกันเลยครับ ระยะแรกจะอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ยี่สิบ เมตรยังเห็นอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับพอจะเห็นไหมครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับเห็นอยู่นะครับ ตรงกล่องนั้นนะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับนี่ระยะยี่สิบเมตรนะครับ ส่วนอีกหนึ่งระยะนะครับ จะอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตรงไม้ตรงนั้นนะครับเพื่อนๆพี่นะครับนั่นนะครับ ขออนุญาตโฟกัสก่อนนะครับนั่นนะครับตรงนั้นนะครับ ตรงไม้เนี่ยนะครับ นู่นนะครับนู่นนะครับ โอเคนะครับ ตัวนั้นจะอยู่ที่สามสิบเมตรนะครับเพื่อนๆพี่นะครับดูว่ากล้องมาร์คตัวนี้จะเห็นไหมนะครับ อ่ะยังเห็นอยู่นะครับ แต่ก็จะดูไกลๆไปแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ครับนี่นะครับ โอเคนะครับ ส่วนอีกระยะหนึ่งนะครับจะเป็นระยะห้าสิบเมตรนะครับตรงนู้นนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ จะอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ โอเค นั่นนะครับตรงนั้นนะครับ กระดาษจะอยู่ตรงนั้นนะครับผมจะปักไว้ตรงนั้นนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ โดยใช้กล้องวัดระยะนะครับวัด ไปที่ห้าสิบเมตรนะครับตรงนั้นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ากล้องมาร์กตัวนี้จะเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลดซูมไปที่หนึ่งเท่านะครับแล้วก็ส่องผ่านกล้องนะครับ scope MARCH นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ มือไม่นิ่งนะครับขออนุญาตนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ขอปรับโฟกัสก่อนนะครับ โอเค อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ เริ่มเห็นแล้วนะครับอ่ะโอเค นั่นนะครับจะเห็นนะครับ ก็จะ นี่นะครับเห็นไหมครับตรงกลางเป้าเลยนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับก็พอเห็นอยู่นะครับแต่เห็นไกลๆหน่อยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ก็ถ้าระยะของนกเขานี่ก็น่าจะได้ตัวอยู่นะครับนี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ สำหรับกล้องตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับ นี่ครับ วันนี้มารีวิวแบบแปลกใหม่หน่อยนึงนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับจากปกตินะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่วันนี้นะครับมันเหลืออยู่สามตัวนะครับ ผมก็จะ เอามาขายถูกๆให้นะครับถ้าท่านไหนสนใจก็รีบทักมาเลยนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับค่าพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะครับสินค้ามีรับการสามสิบวันเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ